สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชัดเจนแอฟ ทักษอรโผล่เซอร์ไพรส์วันเกิดนนกุลสายตาหลอกกันไม่ได้จริงๆล่าสุดแอฟ ทักษอรโผล่เซอร์ไพรส์วันเกิดนนกุลกลางเวทีในงานแฟนมีต Level Up by นนกุลฉลองวันเกิดพร้อมแฟนๆอายุ 27 ปีโดยมีแขกคนสำคัญอย่างแอฟ ทักษอรมาเรียกเสียงกรี๊ดสนั่นฮอกันเลยทีเดียวแถมงานนี้ยังได้เห็นช็อตหวานนนกุลมองแอฟ ทักษอรที่เรียกได้ว่าสายตาหลอกกันไม่ได้จริงๆและทางด้านของแอฟ ทักษอรก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพในสตอรี่อินสตาแกรมพร้อมกับบอกว่าคืนนี้มาเป็นแฟนคลับด้อมโคเวอร์พร้อมถือป้าย Happy Birthday นนกุล Always Beside you ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ